คู่ชิง Vanguard Overdress นะคะ ระหว่าง ดาร์คสเตจ และ เคเทอร์แซงทัวรีนะ ดาร์คสเตจ สายอะไรเอ่ย บรูซ เคเทอร์สายอะไรคะ บาส ทิออน
พี่ผมซึมแล้วผมแพ้สองรอบแล้วนะ
เปลี่ยนสีครับ อยากชนะได้อยากชนะบ้างจัง
นี่ไงชนะแล้ว ชนะมาสองรอบเลยใช่ไหม
ใช่ผมชนะสองรอบแล้ว
ยังไง
รอบแรกฟุก
เริ่มก่อนเลย
ครับ
รอบแรกคนบูดีใจคนโดนบุ๊กนั่งกุ้มเอาเหี้ยโดนสองรอบ
จริงเหรอ จบ turn ครับ
โอเครอครับผม ทิ้งไปนี้ครับ เริ่มหลังครับตัวหนึ่ง ชาร์จหนึ่ง8,000ครับ
8,000ปล่อยครับ ไม่มีครับ
ตีเลยครับผม
เท่าไหร่นะ
14ครับผม4
ได้เข้าอ่ะ
over trigger ครับ บวกคี
ทำไมพอดีจังเลย
2 คี
over trigger ตัวหนึ่งครับ ผ่านเลยครับ
ครับ โมอ่ะ เขาโมอ่ะ ทิ้ง
over trigger
เกตสอง
ไปออกให้ได้เหมือนเล่นกับเรานะ
หนังชีวิตอ่ะเขาได้
หลังชีวิตแล้ว
15,000
no guard ครับ
ไม่มีอ่ะ
โอเคครับ
จบ turn ครับ
บวกคีบวกหมื่น เริ่ม turn ครับ
โมอ่ะ
ทิ้งไปนี้ครับผม อยู่ ไอ้ตัวหนึ่ง โอเค เรียบร้อย แวนตีเลยครับ20,000สองคี
หนังชีวิต
20,000
Vanguard ตลอด turn เลยครับ
ทั้ง ติดคอนทั้งตลอดทั้งเกมเลย
แต่
เท่าไหร่นะ
หมื่น20,000สองคี
หนังชีวิต
ได้เข้าอ่ะ
จัดให้
คิวพาแวนครับ
หนังชีวิต
หนัง
โดนแล้วโดนแล้วเอ้ย
ฮิวครับฮิวได้พาวแวน
ไม่เข้า
เข้าผ่านเถอะครับ
ลำบากแล้วต้องจบแล้วตอนนี้
มันยากอ่ะ
ยากเจอตัวที่ไปตอนแรกก็
ความน่ากลัวแม่งอยู่ตรงนี้แหละไม่ค่อยอยากให้มันออกตอนเกมหนึ่ง
ไม่ออกตอนเกมหนึ่งไม่ชิบหายเอ้ย
สามสามไป จั่ว
หนังชีวิตเลย
เข้าโต
เล่นออเดอร์ครับ
โอเค
คาราบาล จิมเนี่ย
มันจะไม่โมโหเลยนะถ้าแบบบวก100 ล้านมาตอนไหนเจอโอเคไม่เป็นไรฮ่าฮ่า
แล้วก็บวก2
ไม่
ขอ
ไม่ท้าย
ไปไหนหมดแล้ว
ขอ เตรียม15,000
ขอ5,000
ขอ 5,000
ไม่ใช่ขอหมื่น
แล้วขอหมื่นขอหมื่น
อ่ะนี่ครับ
โอ้โห
อันติโนกะ
ไม่กล้านะครับ ฮิวครับ
ไม่ได้
พาวนี่ฮิวได้ second check ไม่มีครับเกรดสาม
เช็คคิวครับผมเอาแวน
ทิ้งเกรดสามครับลุก
บวกหมื่น
60,000
วาง
25,000
25,000
ขอหมื่นครับ
อ่ะฮะ เอ้ใช่ใช่ขอหมื่นอ่ะหมื่นครับ หมื่นครับผม
ตีเลีย
เท่าไหร่ครับผม เป็น 2,015
20,000 30,000 38,000
เอา
skill ตัวนี้ต่อ retire ตัวเอง soul blast นะจั่วหนึ่ง
โอเคครับ
จบ turn ครับ
ผมก็ชนะนะ
รอครับ
เจอ เบอร์10ก่อนมากโอ้ย นั่งเฉยๆก็ชนะได้แล้ว
มือที่แบบว่ากันเยอะเนี่ย
ซึมละโดน
23แวนสองคีย์ครับ อ๋อโอเวอร์
เจอนั้นไปซึมละเลิกเล่น
โนทิกเกอร์ครับ13แวนครับ
18ครับ
14แวนครับ
15
14 14 14
ขอสองได้ครับ
15,000
ไปไหนหมดวะ
จั่ว
ใครเล่น
พัฒนาอะไรครับ จั่ว
ชนะแล้วชนะเหรอ
จิ้ม
ชนะหมด
เนี่ยครับบวกหมื่น
เฮ้ยแพ้สองแล้ว
20,000 30,000 35,000แวน ฮิตเทค
แพ้สองแบบ
โนการเลยครับ
นี่ไหน
ชาร์จหนึ่ง
น่าจะใกล้จบแล้ว
โนการครับ
ก็ได้โอเวอร์ทิกโอเวอร์ทิกโทษนะ
30,000ครับ
โนการ
เสร็จตัวเองไม่เลยใช่
ไม่มีครับ
เช็คคีย์พาวแวนครับ
ครับ
โอ้อยาก
25เรีย
28ครับ
จบ turn ครับ
จอ ตัวโซน่าอะไรครับผม ตัวหนึ่ง
คือพูดอะไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่อยากเจอเนี่ย อันนี้
ชนะไงก่อน
ตีลำบาก โอเวอร์ทิกออกเทิร์นแรกอะลำบาก
ไม่หลบนะตัวดูดลม
ลงดอกอ้าวลงจากไหน
ดูดไปน้ำไม่มี
มือ ลงจากมือ28
38
8
4-4
ปล่อยครับ ฟอนต์แถวหน้าบุกหมื่นครับ
ตัวนี้ตี ตัวหนึ่งแล้วก็ชาร์จอีกหนึ่ง 3-3ครับ
3ขอ15,000 38ครับ
แวน 3-3 2คีครับ
โมเมนต์แบบนั้นมากจังไม่เข้าตัวไปไหนไม่คิดว่า
เป็น4ใบแล้วก็ 3-3 2คีครับ
เข้าไปกลาง
เช็ค front second check โอทีครับ ตัวนี้เป็น 4-3ครับ แวน
ปล่อยครับ ไม่มีครับ
อันนี้ 4-8ครับ
ปล่อยเลย
ขอบคุณครับ
มันจบเร็วมากอ่ะ
ตายอยู่นี้เดียว
เอ๊ะ